สวัสดีครับ ผมเจ้าชายเทรดเดอร์นะครับ วันนี้มาพบกับการใช้ MACD ใน part สองนะครับ หรือว่าตัว MACD นั่นเองนะครับผมถ้าใครยังไม่ไปดูนะครับใน part แรกเนี่ยรีบไปดูเลยนะครับ เพราะถ้าคุณไม่เรียน part แรกมานะครับ part นี้คุณจะไม่เข้าใจแน่นอน เพราะว่าตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนเสริมทำให้นะครับการใช้ MACD นะครับใน part ที่แล้วเนี่ยเรามีความคมมากขึ้นนะครับ โอเค เราไปดูกราฟกันนะครับ มานะครับในครั้งนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการใช้ volume นะครับผมเหมือนเดิมเลยทบทวนคลาสที่แล้วนะครับผมเราจะมีเส้นนะครับ zero line อยู่ตรงกลางนะครับของ MACD และจะมีตัว positive นะครับผมโซน positive อยู่ข้างบนนะครับหรือว่าเป็นโซนที่มี volume แท่งสีเขียวนะครับแทงขึ้นไป <coughs> ส่วนฝั่ง negative นะครับผมก็คือโซนข้างล่างของ zero line ลงมานะครับผมเป็นโซนติดลบที่จะมีนะครับแท่งสีแดงนะครับของ volume เนี่ยแทงแทงลงมานะครับโอเค ในตรงนี้นะครับผมใน volume ตรงนี้เนี่ยจริงๆนะครับผมต้องใช้เป็นเรื่องรองนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในการสอนคลิปที่แล้วไปนะครับผมใช้เป็นเรื่องรองอ่ะโอเคนะครับผมผมจะมาสอนในเรื่องของ volume กัน volume ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าอ่ะในขณะที่นะครับกราฟนะครับจะเป็นเทรนไหนอยู่ก็ช่างนะครับผมมันจะมีนะครับผมมันจะมีการพักเทรนนะครับผมหรือว่าเป็นเทรนย่อยนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวพักซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับผมกับตัว volume ทำให้เราได้จุดที่มันคมมากขึ้น อย่างตรงนี้นะครับผมที่ยกตัวอย่างไปครั้งที่แล้วอ่ะเราเห็นใช่ไหมครับว่าเส้นของค่าเฉลี่ยนะครับผมอยู่ในโซน positive หรือว่าแทงขึ้นมานะครับในโซนบวก และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมาดูตรงโปรไฟล์นะครับในช่วงที่อ่าในช่วงที่นะครับผมตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมตัดกันขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเป็นตัวที่ confirm ให้เรา follow buy ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ในตัวของ volume นะครับผมดูได้เลยว่าอ่ะ volume เห็นไหมว่าแท่งมันเล็กมากๆนะครับผมซึ่งแท่งเล็กนะครับในเทรนเนี่ยยิ่งดีนะครับผมส่วนแท่งใหญ่เนี่ยส่วนมากจะเป็น sideway ในกรอบใหญ่ๆซะมากกว่านะครับในตัวของ volume นะครับผมถ้าเราเล่น follow trend นะครับยิ่งแท่งเล็กยิ่งดี เพราะมันจะทำให้เรานะครับทำกำไรได้ไกลมากขึ้นนะครับผมและก็ไม่มีดาวดาวด้วยนะครับโอเคไม่รู้วิธีใช้กันนะครับผมสังเกตเลยว่าแท่งเล็กๆนี้นะครับจะมีนะครับตัวสีเข้มและตัวสีอ่อนอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกว่า volume นะครับเริ่มเปลี่ยนแล้วเปรียบเสมือนกับตัว positive เนี่ยนะครับผมในฝั่งของ positive นะครับมันจะมีมันก็จะมีแท่งเขียวเข้มนะครับกับแท่งเขียวอ่อน ซึ่งในการที่แท่งเขียวเข้มนะครับเปลี่ยนเป็นแท่งเขียวอ่อนเนี่ยมันจะสื่อถึงว่าเอ้ยแรงเนี่ยย้ำนะครับว่าอาจจะนะครับเปลี่ยนทิศทางได้ นะครับผมอาจจะเป็นทิศทางได้หรือว่าแรงนะครับเริ่มที่จะหมดแล้วอาจจะมีแท่งนะครับ อาจจะมีแท่งแดงขึ้นมานิดหน่อยถึงจะมีแท่งสีเขียวนี้ขึ้นมา เช่นกันครับในแท่งสีแดงนะครับ ฝั่งของ negative ตรงนี้ก็เช่นกันอ่ะในตัวของแท่งนี้นะครับ เมื่อแท่งสีแดงเข้มนะครับ เปลี่ยนเป็นแท่งสีแดงอ่อนนะครับ ก็จะสื่อถึงว่าเอ้ยกราฟเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะเปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับ ซึ่งตัว volume นะครับผมก็จะมี volume ที่มันแทงลงมาลึกนะครับผมแล้วก็เป็น volume นะครับที่แทงลงมาน้อยนะครับ หรือว่าแท่งนิดเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าสาย follow นะครับผมหรือว่าเทรดตามเทรนนะครับเทรดตาม follow ขึ้นไปเนี่ยตัวแท่งเล็กนะครับจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการทำกำไรนะครับของคนที่นะครับ follow ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าแท่งยาวตรงมาตรงนี้นะครับผมเห็นไหมแท่งแบบนี้นะครับจะเป็นนะครับมุมมองที่ดีนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็น rejection นะครับหรือว่าหาจุดกลับตัวนั่นเอง โอเคครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังตรงนี้คือครบเครื่องเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ จังหวะที่เราจะ follow ขึ้นมานะครับ follow ขึ้นมาปุ๊บจังหวะที่มันตัดกันเนี่ยสังเกตเลยว่าเราจะมาได้ออเดอร์นะครับตรงที่ volume นะครับมัน cross หรือว่าข้ามนะครับจากโซน negative ไปโซน positive แล้วอ่าแต่ถ้าเรานะครับอยากจะได้จุดที่มันดีกว่านั้นล่ะนะครับ เราก็ต้องมาดูตัวนะครับตัวของฝั่งโซน negative ที่มันทำแท่งลงมานะครับ เปรียบเสมือนกับว่าจังหวะที่นะครับมันเปลี่ยนจากแท่งเข้มเนี่ยเป็นแท่งอ่อนนะครับ ให้เรานะครับปุ๊บ change ปุ๊บนะครับ เราเข้าออเดอร์เลย ซึ่งถ้าทำแบบนี้นะครับผมจะได้จุดที่ดีมากกว่านะครับ ตอนที่มัน cross ไป แต่สุดท้ายนะครับผมแต่สุดท้ายจังหวะที่มัน cross ไปเนี่ยก็ชัวร์กว่าอยู่ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่อนะครับสำหรับคนที่อยากจะแบ่งออเดอร์ในการเข้า เอ้ยอย่างเรามาแบ่งออเดอร์เข้าเป็นสองออเดอร์ดีกว่านะครับ สมมุติคุณจะเทรดนะครับใช้ budget ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับในการเทรด คุณอาจจะแบ่งมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในการเข้าจังหวะที่มัน change นะครับจากแท่งนะครับสีแดงเนี่ยไปสีอะไรครับ ไปสีแดงอ่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถแบ่งเข้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จังหวะที่มัน cross นะครับขึ้นไปจากโซน negative นะครับขึ้นไปโซน positive เนี่ยเราก็จะใช้นะครับผมเข้าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อกระจายความเสี่ยง แต่นะครับแต่ถ้าแดงนะครับมันเด้งขึ้นมานะครับผมและมันไม่ cross นะครับไปโซน positive เนี่ยแล้วมันเป็นแท่งแดงนะครับที่มันลงมาต่ำกว่าแท่งเดิม เราก็จะพิจารณานะครับการปิดออเดอร์ไปก่อน ซึ่งป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าการ cross ไปเนี่ยมันจะมีความชัวร์ที่มันมากกว่า แต่นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้จุดที่มันดีมากกว่า ซึ่งแล้วแต่คนนะครับว่าคนชอบแบบไหนส่วนตัวเนี่ยมันเปลี่ยนแท่งนะครับ ผมก็จะแบ่งเข้าออเดอร์มากกว่านะครับ ส่วนตัวผมจะไม่ชอบ all in นะครับ จะแบ่งเป็นออเดอร์ออเดอร์ไป อ่ะเมื่อมัน cross มานะครับ ผมก็จะแบ่งเข้านะครับ แต่ถ้าว่าแท่งแดงตรงนี้นะครับ มันทำ volume ที่มันแทงลงมานะครับ ต่ำกว่าแท่งเดิมเนี่ย ผมก็จะไม่เล่นนะครับ ผมผมก็จะปิดออเดอร์อันนั้นทิ้งนะครับ แต่ถ้าว่ามัน cross มานะครับ ผมก็จะใส่ออเดอร์ไปเพิ่มแบบปัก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 นะครับทำให้เรามีออเดอร์ที่มันมากกว่า แล้วก็การทำกำไรเนี่ยได้จุดที่มันดีมากกว่า อ่าแต่ถ้าสาย rejection นะครับ หรือว่าการหาจุดกลับตัวมาดูตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม อ่าจังหวะนะครับที่ volume นะครับ ถึงแม้ว่า เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ จะยังอยู่ข้างบนอยู่ แสดงว่าอะไรครับ เทรนใหญ่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับจู่ๆมันทำต่ำลงมาใช่ไหม อ่าในการที่มันทำต่ำลงมาเนี่ยนะครับ เราก็จะมองว่าอ่ะ แรง buy เนี่ยอาจจะเริ่มหมดลงแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้กลับตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่เพียงแค่จะเป็น sideway สั้นๆนะครับทำให้เรานะครับสามารถหาจุดทำกำไรสั้นๆได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย อ่าดูนะครับ ปั๊บจังหวะที่แท่ง volume เห็นไหมครับ จากแท่งแดงเข้มเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นแท่งสีแดงอ่อนเห็นไหม ปั๊บ นะครับ เปลี่ยนปั๊บเนี่ยเราจะพิจารณาเข้า order buy ซึ่งเราก็สามารถทำกำไรนะครับได้นะครับ ตรงนี้ reject เบาๆปั๊บอย่างน้อยๆ ถ้าปิดแท่งข้างบนก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ หรืออาจจะเอาเป็นแท่งแดงนะครับ แท่งสุดท้ายก่อนจะ change มาแท่งนี้เห็นไหม พอเก็บกำไรตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเก็บกำไรได้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นการเล่นจุดกลับตัวที่ดีเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกนะครับ จุด follow นะครับ จุดที่เราจะ follow ลงมา ตรงนี้ อ่าสังเกตไหมว่ามันจะมีจุดที่เราต้องการ follow ใช่ไหม นะครับ เราต้องการ follow ตรงไหน ตรงนี้นะครับ จังหวะที่มันจะเปลี่ยนแท่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งเล็กนะครับ ซึ่งเราก็ จะไม่ค่อยได้จุดที่มันต่างกันเท่าไหร่ ถ้าว่าเราไปเข้านะครับ จุดที่มัน change ไปแล้วนะครับ หรือว่าจุดที่มันตัดกันนะครับ ในเส้นของตัวค่าเฉลี่ยนะครับ เราก็จะได้จุดนี้นะครับ จุดนี้แท่งนี้นะครับผม ซึ่งมันต่างจากนะครับ แท่งที่เราถ้าเราเล่น change ใช่ไหมเราเราจะได้เป็นแท่งนี้นะครับ ซึ่งมันต่างกันประมาณ หกร้อยแปดสิบห้า จุดเลยนี่เป็นช่องว่างนะครับที่ ถ้าเราเล่นนะครับ จังหวะที่เรา change จากแท่งเข้มมาแท่งอ่อนเนี่ย เราก็สามารถทำกำไรได้เยอะกว่านะครับผมตรงนี้เลยโอเคเนาะ มานะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับผมจะเสริมให้มันจะมีเคล็ดลับอยู่ครับ ในการผมมาแอบใบ้ไปต้นคลิปละในการที่เราจะได้จุดที่มันดีใช่ไหมครับอ่ะผมใบ้ไปต้นคลิปว่าในการที่เราจะเล่นเทรนนะครับผมในการที่เราจะเล่นเทรนเนี่ย การหาจุดนะครับผม volume ที่มันเล็กๆนะครับผมเป็นจุดที่มันดี เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าดาวดาวมันจะไม่เกิดเยอะนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหม trig นะครับ cross มาเป็นแท่งนี้ ซึ่งในการ cross เนี่ยมันใช้น้อยมากๆเลยนะครับผมในในในตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับผม แต่นะครับมันจะมีเคล็ดลับนะครับที่นักเทรดนะครับผมกองทุนจาก firm ใหญ่ๆนะครับสอนผมมาเรื่องนี้ผมจะมาแชร์ต่อให้ฟัง อ่ะมันจะมี สอง อย่างครับ อย่างแรกนะครับ เรียกว่ากลุ่ม angle นะครับผมกลุ่ม angle และแบบที่สองนะครับคือกลุ่ม trigger นะครับผมกลุ่ม angle คืออะไรนะครับ เป็นการที่สะสมแรงนะครับ บอกแนวโน้ม เพื่อที่บอกว่ากราฟเนี่ยจะไปแรงๆตรงนี้นะอ่าและ trigger นะครับจะเป็นจุดที่เรา confirm ว่าเอ้ยตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราเนี่ยจะเข้าออเดอร์แล้วนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันอ่ะและขอบอกก่อนนะครับว่าจุด angle เนี่ยจะใหญ่กว่าจุด trigger เสมอนะครับ angle trigger นะครับผม angle ต้องใหญ่กว่า trigger เสมอนะครับ เปรียบเสมือนรูปภูเขาละกันอ่ะภูเขานะครับที่มันใหญ่นะครับ confirm ด้วยภูเขาที่มันเล็กนะครับเพื่อจะเป็นตัวที่บอกว่าแรงจะไปแล้วนะ มาดูตรงนี้กันนะครับผมอ่ะดูกราฟจริงนะปั๊บตรงนี้นะครับคือภูเขานะครับ angle หรือว่าภูเขาที่มันใหญ่นะครับ เกิดการสะสมแรงมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะเป็นเทรนแรงๆนะครับ สะสมแรงตรงนี้แล้วอ่าและ trigger นะครับคือตรงนี้เห็นไหมครับ trigger คือตรงนี้ จุด trigger นะครับเป็นจุดที่ confirm นะครับเป็นแท่งภูเขาใหญ่เห็นไหมภูเขาใหญ่ angle แล้วก็มา trigger นะครับผมเพื่อ confirm ว่ากราฟจะพุ่งไปแล้วอ่าหรือนะครับถ้าเราจะมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมองได้เหมือนกันอ่าเห็นไหมจริงๆนะมันสะสมแรงนะครับเทรนมันตั้งแต่ต้นเทรนเลยใช่ไหมต้นเทรนเกิด angle นะครับหรือว่าเกิดภูเขาใหญ่ๆ ของตัว MACD นะครับและ angle ครั้งที่สองนะครับผมหรือว่าจะเป็น trigger ครั้งแรกก็ได้อ่าส่วนนะครับ angle trigger ครั้งที่สามนะครับผมคือตรงนี้ angle trigger นะครับเป็นจุดที่นะครับดีที่สุดนะครับในการที่กราฟจะพุ่งไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะครับ ซึ่ง angle trigger เนี่ยจะจบรอบนะครับ ก็ต่อเมื่อมี angle นะครับผมขึ้นมาทับ trigger ก็คือภูเขาใหญ่นะครับ ขึ้นมาทับนะครับภูเขาเล็กที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้ว ก็คือภูเขาที่มันเกิดขึ้นมาใหญ่กว่ามีแค่นี้เลยนะครับผม อันนี้คือหลักการใช้ angle trigger ครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการนับ wave หรือว่านับภูเขานะครับ สามารถใช้ประกอบกับ Elliott Wave ก็ได้นะครับผม เพียงใช้แค่ MACD เนี่ยคือมันครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งจุดเข้าจุดออกหรือว่าการบอกแนวโน้มการหาแนวโน้มในภาพใหญ่อ่าหรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สวยเห็นไหมจากที่มันเป็นเทรนด์ใหญ่ๆมาเห็นไหมอ่าผมจะเปิดให้ดู เป็นเทรนด์ใหญ่ๆลงมาลึกๆเลยนะครับ ลงมาลึกมากปึ๊บอันนี้คืออะไรครับ angle นะครับ และต่อมานะครับเกิดภูเขา cross ขึ้นไปตรงนี้เราไม่นับนะครับ แต่ตอนนี้มันจังหวะ cross กลับมานะครับ เกิดภูเขาเล็กๆนะครับ ที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันของฝั่ง negative นะครับ เราจะถือว่ามันเป็น trigger นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำกำไรจากจุด trigger ได้นะครับ มันก็จะชัวร์กว่าที่เราใช้แค่เส้นนะครับ ผมค่าเฉลี่ยกับตัว volume นะครับ ตรงนี้ก็จะชัวร์มากกว่าอ่ะอย่างตรงนี้ trigger ไปปุ๊บเราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ผมตั้ง สามพัน กว่าจุดนะครับ เห็นไหมว่ามันเป็นจุดที่ทำกำไรได้ไม่น้อยเลยนะครับ ผม สามพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยอ่ะและสังเกตนะครับ เมื่อเกิด angle trigger นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ย ยิ่ง angle เล็กมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยส่วนมากถ้าเกิด trickle นะครับ จะไม่ทำ low แล้ว หรือว่าทำหรือว่าถ้าเป็น trickle ที่มันใหญ่เนี่ยก็จะทำ low ลงมาแค่นิดเดียวนะครับผมเพื่อเป็นจุด confirm ว่ากราฟจะไปแล้วนะ อ่ามาดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับ ฝั่งสุดท้ายนะครับ ในฝั่งของหน้า sell นะครับ เราจะเล่นแบบนี้ อ่าทุกคนเห็นไหมว่ากราฟนะครับ มันเป็นขาขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขาขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บกว่าเราจะรอนะครับ ให้เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย มันทะลุลงมานะครับ โอ้โห เราไม่ทันกินแล้วนะครับผม เรามาดู angle กับ trickle ประกอบนะครับผม angle คือตรงนี้ เห็นไหมจริง angle นะครับผมมันมาตั้งแต่ตรงนี้ เป็นภูเขาใหญ่ขึ้นมานะครับป๊าบภูเขานี่แหละเหมาะสำหรับการเป็นภูเขาของ trickle นะครับผม โอเค มา confirm ด้วยนะครับ ภูเขา trickle นะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค ผมพูดผิดนะครับ เมื่อกี้เป็น angle ตรงนี้เป็น trickle นะครับผม ภูเขา trickle เนี่ย เป็นจุด confirm นะครับ ซึ่งเมื่อเกิด trickle เล็กมากเท่าไหร่นะครับผม ยิ่งมัน cross ไปแล้วด้วยนะครับผม เรามาเข้าจุด cross นะครับ cross ก็คือแท่งนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแท่งแดงแล้วนะครับ สังเกตเลยว่าปั๊บกดปุ๊บเนี่ย มันจะไปเลยนะครับ หรือถ้ามันไม่ไปนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมาทำ high ที่มันสูงขึ้นมากกว่าเดิม ก็จะไปเลยเห็นไหม ซึ่งรอบนี้ทำกำไรได้สูงมากเลยนะครับผม การใช้ angle trigger ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม โอเค มาดูกันว่าเราจะทำกำไรได้กี่จุดนะครับผม จากตรงนี้นะครับ เกิด trigger ลงมานะครับ ปั๊บ ปืดลงมานะครับ โอ้โห หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง จุดนะครับ ซึ่งเชื่อเลยว่าในเรื่องของ angle และ trigger นะครับ แทบไม่มีใครสอนใน MACD นะครับผม เป็นเรื่องที่มันเป็นศาสตร์เชิงลึกนะครับ ต้องใช้ประกอบกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ในการทำกำไรได้นะครับผม อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน time frame นะครับที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ผมจะให้เป็น time frame สามสิบ นาทีนะครับผม อันนี้อาจารย์ผมบอกมานะครับว่า time frame สามสิบ นาทีเนี่ยสอนมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับผมว่าเป็น time frame ที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับการดู angle trigger นะครับ เพราะเป็น time frame ที่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ บวกกับการประกอบนะครับ ภาพใหญ่ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามารถทำให้เรานะครับหาจุดทำกำไรได้อย่างดีเลยครับผม เชื่อเลยว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ดู part ที่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูก่อนเลยนะครับ เพราะผมเชื่อเลยว่าถ้าใครไม่ดู part ที่แล้วมานะครับ part นี้จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม และยังมีเรื่องของ อาร์ เอส ไอ และ Stochastic Oscillator นะครับผม สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง สาม อย่างนี้สามารถเอามาประกอบกันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถให้เรานะครับทำกำไรที่จุดแม่นยำมากขึ้นได้เลยนะครับผม ฝากติดตามช่องเจ้าชายเทรดเดอร์ด้วยนะครับผม ผมจะทำคลิปนะครับที่มีประโยชน์ต่อทุกคน และมีคุณค่าความรู้กับทุกคนมาแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เรื่อง MACD นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สวัสดีครับ